อืม นี่ครับ อร่อย very good อืม พริก อืม อืม โคชนาสวัสดีครับ มาพี่น้องวันนี้ได้กินอยู่มุมบ่อปลาครับ หลังบ้านครับ อยู่หลังบ้าน เปลี่ยนมุมอันตัวนั้นมันห่อนก็เลยเปลี่ยนบรรยากาศเป็นแห้งๆห่อน <laughs> อ่ะมาได้ครับได้ทางไกลทางไกลทั้งสปปลาวฟิลิปปินส์อินโดนีเซียมาเลเซียสิงคโปร์ฮ่องกงเมียนมาคัมพูเดีย เกาหลีญี่ปุ่นเอเชียยุโรปอเมริกามากินน้ำกันพี่น้องจินเจ้าอันนี้เป็นน้ำเด่นอันทิดบ่อสงฝาเนื้อช้ำงอนเวยเงามาพี่น้องบ่อะไรหางเนาะครับเนาะ หูอากาศสุดยอดเลย very hot อ่ะได้วัวเสียวเยาเดิมกับโซมาพี่น้องยอด อืม อ่ะนี่ สด ไหม กับน้ำจิ้มแจ่วเพียพี่น้อง อืม อืม อืมงอนหลำงอนหลำ อืม อ๋อ อืมจะหอม อืม พริกเขียวเผ็ดนะครับพี่น้องแต่มันหอมมันเลยกินพริก อืม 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 พริกอืม อืม เฮ้า ได้เรื่องอยู่ครับ เผ็ดอยู่ อืม อร่อยอืม นี่ละ อืมครับ เนาะ กับวิธี อันนี้เผ็ดนะครับ มันจะมีกลิ่นฉุนนิดๆเผ็ดมาก มา จวด อืม อืม ภาพที่คำไปแล้วครับถ่ายช่วงห้าโมง ห้าโมงห้าโมงครึ่ง แสงบ่ใครมีปันใด อืม อืม มันแทรก นี่ครับ อร่อย very good อืม
แซ่บบ่
โอ้โห ตกใจเบิด
ครัวชัวร์แน
มา มาเด้อมาเด้อทั้งห่อนทั้งเผ็ด
ไปหาเดี๋ยวไปหา
อ่าทั้งเผ็ดทั้งห่อนซื้ออย่างมา
อัน ส้มปลาโด
อืม ถ้าเปลี่ยนมุมใหม่ละแสงมันบ่ใครมีมันดำมันมืด เลยบ่ใครอยากเปลี่ยนมุมอยากอยากถ่ายแต่มุมเก่ามันมันแสงมันดี มา อืม อ๋อ แซ่บหลาย ทั้งแซ่บทั้งห่อน อืม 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 เผ็ดเลยครับพี่น้องพริกสีเขียวเนี่ย สุดยอด อืม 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 อร่อย ต้องอยู่แกงที่สภาพพอใช้นะพี่น้อง อืม อืม ห่อนจนเปียกเราเป็นคนขี้ห่อน อืม อืม ห่อนเลียว so อืม ฮ่าฮ่า บ่ไหวพี่น้อง เดี๋ยวเขาเถียพอละ บ่ได้สิฟ้าวกิน อ่ะ โอ้แซ่บด้วยครับเด้อ น้ำจิ้ม พริกกระเพาะได้ใจ อืม ผาดหมื่นผาดดำไร อืม อืม มา จวดสุดท้ายท้ายสุด ว้าวเผ็ด อืม เนี่ย มักกินมันหอม อ่า อืม ฮะสุดยอดครับพี่น้องอ่ะมื่อนี้ผมพ่อสนิทพี่น้องนะมื่อหน้าผมหาว่าเด็ดมูฟแซ่บมากินในเมืองมาครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายชาวชาวเวเดเซนบ๊ายบายครับเอิญเงียว love you all love you เวียดนามบ๊ายบายสำหรับกสิบายาบ๊ายบาย love you <laughs>